หลายคนยังไม่เห็น ชมช็อตที่วิภาวีโดนทีมงานของฮุนไดรุม แถมโดนโค้ชหยุมหัว จับโฟกัสสีหน้า รู้เลยรักมากขนาดไหน สวัสดีค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ สองวิภาวีศรีทอง นักวอลเลย์บอลหญิงชาวไทย โพสต์ข้อความขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและแฟนๆ หลังจากที่มีส่วนร่วมช่วยพาฮุนไดฮิลสเตทพังอาจคว้าแชมป์วอลเลย์บอล kovo วีลีกประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งฮุนไดเอาชนะพิงค์สไปเดอร์ในรอบชิงชนะเลิศ 3 เกมรวด ทำให้เธอซิลแชมป์ลีกในปีนี้ โดยสองวิภาวีนักตบลูกยางสาวชาวไทยที่ถือเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นคนสำคัญ ที่ช่วยพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะคะ ได้โพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลว่า ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและแฟนๆที่อยู่เคียงข้างกันมาเสมอ ภูมิใจในตัวพวกคุณมากๆ มีหลายครั้งที่ยากลำบาก แต่ทุกคนผ่านมันมาได้ เก่งที่สุดเลย ขอบคุณทุกคนที่ทำให้ได้เจอกันและได้ร่วมงานกัน ขอบคุณฮุนไดที่เชื่อใจและให้โอกาส ขอบคุณที่ดูแลวิภาวีดีมากๆ ทุกคนน่ารักมาก ขอบคุณเยจีที่อยู่ข้างๆตลอด เป็นทั้งเพื่อนและเป็นทุกอย่างให้ ทั้งเวลาที่มีความสุขและทุกข์ แล้วก็ขอบคุณที่ตามเชียร์และให้กำลังใจพวกเราตลอดนะคะ รัก ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะว่าฮุนไดค่ะสามารถคว้าแชมป์ได้ทั้ง2รายการ ซึ่งก็มีช็อตที่น่ารักน่ารักนะคะสำหรับวันนี้ค่ะที่แอดนำมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์นี้สักเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งเป็นช็อตที่ วิภาวีนะคะโดนทีมงานของทีมฮุนไดเข้ามาหยอกเล่นนะคะ และต้องบอกเลยว่าเห็นสีหน้าแต่ละคนนะคะ รู้เลยค่ะว่ารักมากขนาดไหน ปกตินะคะก็จะเห็นเพียงแค่โมเมนต์ที่นักกีฬาด้วยกันค่ะ เข้ามาหยอกล้อกัน แต่นี่ก็เป็นโมเมนต์ของทีมงานฮุนไดทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารุมวิภาวี และเห็นสีหน้านะคะ ก็รู้เลยค่ะว่ารักกันมากขนาดไหน และมีอีกหนึ่งช็อตค่ะที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยสำหรับโค้ชของฮุนไดกับวิภาวีนะคะ ที่หลายๆคนเห็นภาพนี้แล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วิภาวีโดนโค้ชหยุมหัวซะแล้ว ซึ่งจะหยุมหัวจริงหรือไม่นั้นนะคะ เดี๋ยวแอดนะคะจะเปิดภาพให้ดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลที่ได้เห็นภาพที่หลายๆคนเรียกภาพนี้ว่าวิภาวีโดนพ่อหยุมหัว พ่อพ่อบอกพูดด้วยก็ไม่พูดด้วย โดนหยุมหัวซะเลยเป็นไงหมั่นเขี้ยว หมั่นเขี้ยวลูกแล้วล่ะแดดดี้ จบเกมแล้วหยุมหัวได้ หมั่นเขี้ยวแหละน้องมันน่าเอ็นดูขนาดนี้ เต้าสองของพ่อพ่อเลือกมาเองกับมือเอ็นดูแหละ โค้ชน่าจะเอ็นดูน้องแหละ พ่อเอ็นดูลูกใช่ไหม หยุมหัวลูกซะแล้วแดดดี้ พ่อหยุมหัวลูกซะแล้ว พ่อพ่อไหนๆบอกน้องมาจากสวรรค์ไงคะ ไม่เอาไม่แกล้งลูกนะคะพ่อ เอ็นดูแหละโค้ชเลือกมาเองกับมือ น่ารักทั้งพ่อและลูกเลย พ่อเอ็นดูลูก ทำไมพ่อแกล้งลูกแบบนี้ เขาหยอกกันน่ารักมาก โค้ชคงเอ็นดูน้องน่ารัก หยุมหัวกันซะแล้ว หยุมหัวกันแล้วพ่อลูกคู่นี้ พ่อบอกแมตช์ที่แล้วตีมือพ่อเจ็บมากนะ ต้องโดนแบบนี้ พ่อบอกว่าลูกสาวที่มีอยู่แล้วก็แสบอยู่แล้ว คนนี้มาเพิ่มอีกคนพากันแสบหนักกว่าเดิม และนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนค่ะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะแอดก็เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากเห็นฟอร์มการเล่นที่สาวไทยของเรามารวมตัวกันใน VNL และแอดก็เชื่อว่าทุกคนค่ะจะสามารถทำผลงานออกมาได้เป็นอย่างดี และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ฝากส่งแรงเชียร์แรงใจให้สาวๆของเราในศึก VNL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ